สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 วันนี้เรายังมาอยู่ในเรื่องเดิมนะครับ เรื่องที่มีชื่อว่าการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ สูตรยังเป็นสูตรเดิม เพราะว่าอยู่เรื่องเดิมก็คือพื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับความสูงคูณความยาวฐาน เรามาลองดูนะครับว่าโจทย์จะแตกต่างจากของเดิมตรงไหน มาเริ่มกันเลย ที่ดินแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน มีพื้นที่ 30 ตารางวา ถ้าเนื้อที่ลึกจากริมถนนเข้าไป 5 วา ความยาวของที่ดินแปลงนี้เป็นเท่าไหร่ เรามาดูกันครับ จากโจทย์ครั้งที่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะบอกแค่ความสูงกับความยาวฐานมาให้เราหาพื้นที่ แต่ความแตกต่างของโจทย์ในสัปดาห์นี้ก็คือ เขาจะบอกพื้นที่มาให้ และก็บอกสักอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นความสูงหรือเป็นความยาวมาให้สักอย่าง แล้วให้เราหาอีกอย่างหนึ่งตามรูปเลยนะครับ รูปนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน เขาบอกความสูงมาให้ว่าสูงคือ 5 วา แต่ไม่ได้บอกฐานมาให้ แล้วก็บอกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่มาให้ เราจะมีวิธีทำยังไง เราไปเริ่มกันเลยนะครับ วิธีทำนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมด้านขนาน ขอย่อสั้นๆว่าสูงคูณฐาน เมื่อกี้พื้นที่เท่ากับ 30 สูงเท่ากับ 5 ฐานเราไม่รู้ทำยังไงดี เราจะใช้ความรู้ของเรื่องสมการนะครับ ก็คือเอา 30 ไว้ข้างหน้าเหมือนเดิม แต่ให้ใช้ตัวเลขเนี่ยเอาไปอยู่ฝั่งเดียวกัน ส่วนตัวหนังสือทิ้งมันไว้ที่เดิม ตัวหนังสือยังคงเป็นฐานอยู่ ตัวเลขจาก 5 อยู่ตรงนี้ ให้ย้ายไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะกลายเป็นเลข 5 ตรงนี้นะครับ แต่เมื่อย้ายไปแล้วสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงไปก็คือเครื่องหมายครับ จากเครื่องหมายตรงนี้เป็นคูณ พอย้ายไปปุ๊บจะกลายเป็นเครื่องหมายหารทันที ข้อนี้เลยจะได้ว่า 30 หารด้วย 5 เท่ากับฐาน เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อนี้ฐานเท่ากับเท่าไหร่ 30 หารด้วย 5 เท่ากับ 6 ข้อนี้ฐานก็เลยเป็น 6 ครับ วิธีการทำต่ออบต่อไปเลยว่า ความยาวฐานคือ 6 วาแค่นี้นะครับ นี่คือการทำนะครับ แต่จะมีคนสังเกตเห็นว่า เอ๊ะทำไมใช้คำว่าวาเฉยๆไม่ใช่คำว่าตารางครับคำว่าตารางเราจะใช้แค่กับพื้นที่เท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นความสูงหรือเป็นฐานเราจะใช้แค่วาเป็นหน่วยเดิมหน่วยเดียวเท่านั้นวันนี้ก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะครับ